วันนี้จะพามาชมนะคะ รถที่รอส่งมอบนะคะ อยู่ด้านหน้าโชว์รูมเลย คันนี้เป็นรถรุ่น Stormtrak นะคะ Stormtrak นี่มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อนะ แต่คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือว่าลูกค้าแบบเอาไปออฟโรดเอาไปลุยนะคะ ก็จะใช้รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้มีแต่งกระจังเพิ่มนะคะ F O R D Ford ส้มจี๊ดอยู่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์อยู่กรุงเทพนะคะ พี่ๆพามาชมรถแต่งหล่อๆเท่ๆกันนะคะ คันนี้ก็เน้นเดิมๆนะคะ แต่ขอแบบหล่อนิดนึง ขอเปลี่ยนกระจังหน้าหน่อยนึงนะคะ แม็กยางเดิมนะคะ จากโรงงาน ราวหลังคาด้านบนสามารถปรับเป็นคันขวางได้นะคะ บาร์ด้านหลังสามารถปรับสไลด์ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจให้ส้มหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ คันนี้มีติดตั้งตัวฝาปิดท้ายนะคะ ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วย นี่ฝาปิดท้ายไฟฟ้านะ วันก่อนไลฟ์สดอยู่ รถยังอยู่ในโรงแต่งอยู่เลยใช่ไหม วันนี้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับฝาปิดท้ายแบบนี้นะคะ ก็เวลาเราไปซื้อของนะ เวลาฝนตกหรือว่าเวลาจอดรถไปเอ่อข้างเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรจอดรถเนี้ยเราก็สามารถล็อกฝาท้ายได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะของที่เราซื้อมาจะหายไหมนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็สามารถ ตั้งล็อกฝาท้ายได้ ฝาท้ายตัวนี้ก็สามารถจะเปิดปิดได้หลายวิธีเลยนะคะ สี่วิธีกันเลยทีเดียว ปิดจากฝาท้าย ปิดจากรีโมทนะคะ ของรถเดิมที่ให้มา และก็มีกุญแจ มาให้กับตัวชุดฝาท้ายด้วยนะคะ ส้มกำลังพูดถึงนะคะ Roller Lid นะคะ ตัวนี้ของ Hamer นะคะ เพิ่มเติม มีงานรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ กันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์มาแล้วนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยจะมี Blind Spot Radar ด้วยนะคะ เตือนรถในมุมอับสายตานะคะ กระพริบเตือนเป็นไฟสีส้มด้วยนะคะ รถคันนี้ลูกค้าออกไปแล้วนะ อ่ากำลังเอ่อเข้ามาวันนี้ก็มา Service Maintenance นะคะ รถเนี่ยคือ wrap สีทั้งคันเลย กระจังหน้าก็เป็นรูปม้าด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆก็สามารถปรึกษาสอบถามกันได้ ทรงนี้เขาเรียกว่าสไตล์สุลต่านนะคะ โหลดเตี้ยลงไปเปลี่ยนจานเบรกนะคะ เบรกอยู่เบรกมั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนจานเบรกขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ ท่อไอเสียก็แต่งเป็นท่อสูตรนะคะ เอช เค เอส เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ สเกิร์ตท้ายอันนี้คือแต่งทั้งคันเลย ทำ wrap สีด้วยนะคะ รถ wrap สีอันนี้ลูกค้าเข้ามา service นะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งนี่โอ้ยวันนี้มี wrap สีสามคันเลยนะคะ คันนี้ก็ wrap สีเหมือนกัน สามารถสั่งแต่งได้กับเอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลย คันนี้แต่งกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นวิกเตอร์นะคะ ได้เห็นหลายอันเลยเนาะ เมื่อกี้ม้าสีทองใช่ไหม คันนี้ม้าสีดำนะคะ สั่งทำสีตามชอบได้ ม้าสีทอง ม้าสีดำ ม้าสีโครเมียมนะคะ ม้าสีแดงนะคะ อยากให้ทำม้าสีอะไรนะคะ ติดเพิ่มเติมได้ ตัวนี้เขาเขา add เพิ่มนะ ปกติคือกระจังเซตนี้นะคะเขาเรียกว่ากระจังวิกเตอร์มันจะไม่มีตัวม้ามานะคะ พี่ๆชอบม้าก็สามารถสั่งม้าได้ แล้วก็จะติดเหนือตำแหน่งกล้องนะ ถ้ารุ่นไหนมีกล้องก็จะติดเหนือกล้องนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะคะสปอร์ต เพิ่มแพ็กเกจจะมีฟังก์ชันรอบคันมาครบนะคะ มี wrap ฟรีค่ะโคมไฟหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบทรง C-clamp นะคะ สเกิร์ตด้านหน้าใส่วิกเตอร์ คิ้วล้อนะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ยางก็ใส่ยางโตโยต้า อาร์ ที นะ สเปคก็จะมี สองเจ็ดห้า สองหกห้า ถ้าแบบนี้ดอกยางลึกๆ ใหญ่ๆ แบบนี้อาจจะต้องปาดเก็บซุ้มนิดนึงนะคะ ทั้งข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแต่เราทำงานได้ดีไหมเนียบไหมคะพี่ๆขานะคะ เวลาเลี้ยวมันก็จะไม่ติดนะคะ แต่ว่าเวลาลงเนินลงอะไรก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะบางทีมันจ้ำสปริงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะโช้คเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีแบบเสียงดังบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เราอะถ้าเวลาเลี้ยวขับปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะคันนี้มี wrap สติกเกอร์นะคะ หลังคาดำครึ่งคัน อยากได้สีดำเงาดำด้านสามารถสั่งได้นะคะ รถเดิมไม่มีสีนี้ผลิตจากโรงงานนะคะ คันนี้คือลูกค้าชอบสีนี้ก็เลยสั่งให้เซลล์เนี่ย wrap สติกเกอร์เพิ่มนะคะ ข้างบนติดสปอยเลอร์เพิ่ม ด้านหลังใส่ครอบไฟท้ายและ wrap โคมไฟท้ายด้วย อันนี้เป็นสี smoke นะคะหรือสีชานะคะ แล้วแต่มันมีสีดำด้วยนะ ถ้าดำก็จะมืดกว่านี้ สเกิร์ตด้านท้ายใส่วิกเตอร์ค่ะ ปลายท่อก็ ติดเป็นอ่าอันนี้ปลายท่อหลอกนะ ปลายท่อหลอกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ก็รถลูกค้าเหมือนกัน นี่เป็นเป็นงานโครเมียมนะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบนะคะ แม็กยางทุกอย่างเลือกได้หมดนะคะ โปรโมชั่นก็มีหลากหลายแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกนะคะ โปรโมชั่นแต่งฟรีนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นช่วยดาวน์อะไรเงี้ย ซึ่ง สาม อันนี้นะคะ มันจะเป็นคนละแคมเปญโปรโมชั่นเลย พี่ๆสามารถปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้นะคะ ช่องทางการติดต่อส้มจี๊ดก็มีทุกช่องทางเลย <laughs> ส้มทำทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ใครคลิกเข้าไป บ้านส้มนะคะ บ้านแดงนะคะ บ้านฟ้านะคะ เจอหมดเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ รวมทั้งช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ คันนี้นี่นะคะ แต่งกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเรนดอน สเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยาง บางท่านขับปกติขับทั่วไปไม่ต้องเปลี่ยนเบรกไม่ต้องเปลี่ยนโช้ค อันนี้ความสูงรถเดิมๆนะคะ รถล็อกกระจกก็จะพับแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านหลังนะคะ ใส่พวกเบ้ารองมือจับด้วยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้ wrap หลังคานะคะ ก็คือ wrap สีทั้งคันเลย ตัวรถนะคะก็เป็นรถรุ่น เอเวอเรสต์นะคะ สปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะคะ คุ้มมากๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะทำไมส้มถึงพูดว่าคุ้ม เพราะว่านะคะปกติแล้วถ้าพี่ได้เทคโนโลยีการขับขี่แบบนี้นะ หมายความว่ามีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบช่วยเหลือขับการขับขี่ขั้นสูงประมาณ สิบสอง รายการเนี่ย พวกเนี้ยมันจะถูกใส่ไว้ในรถเอเวอ เรสไทเทเนียมหรือรถรุ่นท็อปนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาท แต่คันนี้ เอเวอเรสต์สปอร์ตราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน พี่ลบตัวเลขประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะ แต่รู้ไหมพี่สามารถจ่ายตังค์เพิ่มแค่ ห้าหมื่นแปดพัน แล้วเขาจะผลิตรถที่เป็นสเปคเนี้ย มีระบบช่วยขับช่วยเบรก มีกล้องรอบคัน รักษารถให้อยู่ในช่องทาง ระบบพวกนี้ add ใส่เข้าไปเลย รุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่ขายดี ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะ สปอร์ต แพ็กเกจ B นะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังตัวรถกัน น้องเขาถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ติดเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติม มาดูในส่วนของด้านท้ายบ้าง คันนี้แต่งสปอยเลอร์เพิ่มนะคะ ข้างบน เราไม่ได้ถอดของเดิมออกนะคะ เราใช้ครอบเข้าไปนะคะ เปิดไฟนิดนึงดีกว่า จะได้สว่าง สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะคะ ส้มก็พูดเนาะ มันต้องกดไลค์เนาะ อันนี้มันต้องกดไลค์เนาะ กดนิ้วโป้งกดไลค์นะคะ อ่า สำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ ใส่ไฟ อ่า คเยนนะคะ ข้างบนเส้นข้างบน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นคาดท้ายนะ เพิ่มเติมเข้าไป สเกิร์ตด้านหลังใส่งานวิกเตอร์ค่ะ อันนี้รถเตรียมส่งมอบนะคะ พี่ๆค่ะ รถติดส่งมอบนะคะ วันนี้โอ้โหคึกคักมากๆเลยโชว์รูมนะคะ ลูกค้านะคะมารับรถเยอะมากๆเลย ลูกค้าเข้าศูนย์บริการก็เยอะมากจริงๆนะคะ โอ้โหวันนี้ สงสัยวันดี ฤกษ์งามยามดีนะวันนี้ ลูกค้ามาเยอะจริงๆนะคะ เมื่อเช้านี้ปล่อยรถไปประมาณ สามสี่ คันแล้ว ปกติโชว์รูมนึงก็ปล่อยรถกัน สิบยี่สิบ คัน โชว์รูมนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ ปล่อยคัน วันละประมาณ ห้า คัน สิบ คันเท่านั้นเองนะคะ ก็เดือนหนึ่งเราส่งรถประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คันได้นะคะ ส้มจี๊ดประจำการอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ มั่นใจได้ เวลาพี่จะออกรถนะ มันต้องมีชื่อฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์น่ะ มันต้องเป็นหนึ่ง choice ในทางเลือกนะคะ พี่ลองคิดดูทำไมคนทั้งประเทศเลยอะนะ ทำไมถึงมาออกรถเลือกมาออกรถที่นี่เยอะนะคะ เพราะว่าช่างมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ มันต้องมีเหตุผลแหละนะคะ ที่นี่นะคะ ทำงานอย่างบ้าคลั่ง <laughs> เซลล์เองก็ทำงานอย่างบ้าคลั่ง บางทีพี่ก็จะเจอส้มเช้า บางทีก็เจอตอนกลางวัน บางทีก็เจอตอนเย็นใช่ไหมเออนะคะ ประมาณนี้ แล้วช่างก็จะมีความชำนาญ เพราะว่าเขาอะอย่างเอเวอเรสต์เนี่ยเรื่องของการปาดซุ้มอะส้มเคยเจอลูกค้าออกที่อื่นแล้วมาปรึกษาบอกอุ้ยน้อง ซุ้มพี่เขาปาดไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยเจอไหมเคยเจอแต่ยอมรับว่าเคยเจอนะคะ แต่ตอนนี้ช่างมีความชำนาญความเชี่ยวชาญเวลาพี่แต่งแม็กยางอะไรเงี้ยล้อยางใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ เราเก็บเรียบร้อยนะคะ ช่างมีประสบการณ์ในการแบบแต่งรถ มาก เพราะว่า ส่งรถเยอะนะ เป็นร้อยร้อยคันต่อเดือนนะคะอ่ะมาดูสองคันนี้กันดีกว่านะคะ ที่เห็นเนี่ยพี่ๆสามารถจะไปเลือกแต่งกับรถเอเวอเรสต์ได้ทุกรุ่นเลยนะ พี่ซื้อรุ่นเทรนก็ได้ รุ่นสปอร์ตก็ได้ Sport Package ก็ได้ไทเทเนียมก็ได้ Wildtrak ก็ได้แพลตินัมก็ได้ สามารถเลือกกระจังเลือกสเกิร์ตชุดแต่งได้หมดเลยนะแคมเปญอย่างที่บอกค่ะ มีหลายแคมเปญโปรโมชั่นนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak เนี่ยราวหลังคาเขาจะยกสูงไม่ใช่แต่งแบบนี้มาจากโรงงาน แบบนี้ต้องมาแต่งที่โชว์รูม Ford นะคะ ประเทศไทยเขาไม่ได้ผลิตชุดแต่งพวกนี้ขายนะ ชุดนี้พวกนี้มันจะเป็นโรงงานผลิตนะสำหรับตัวชุดสเกิร์ตชุดกระจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนเอ่อเขาเรียก โอ อี เอ็ม อ่ะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผลิตมาขายนะคะจะมีลวดลายหลายแบบนะคะ อย่างกระจังตัวนี้เป็นงานของวิกเตอร์กระจังอันนี้เป็นของเรนดอนก็จะโรงงานคนละโรงงานผลิตนะคะแล้วก็จะมีรับประกันตัวชิ้นงานชิ้นงานสีนะรับประกันเรื่องไฟนะคะให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าเอ่อเราแต่งแบบนี้นะคะ เราจะไปเคลมกับ Ford ไม่ได้ เพราะ Ford ไม่ได้เป็นคนผลิตเนาะก็ถ้าซื้อรถกับส้มก็เคลมกับส้มได้เลยนะคะ ส้มก็จะไปประสานงานนะคะ เคลมให้สมมติเกิดสีมันลอกมันล่อนนะคะไฟมันไม่ติดอะไรเนี่ยในระยะเวลารับประกันพี่ก็แจ้งกับส้มได้เลย ดูแลตลอดอายุการใช้งาน มาดูม้าตัวนี้อีกคันนะคะ คันนี้ใส่ม้าตัวใหญ่เลยนี่ ใหญ่เท่ามือส้มเลยนะคะ แต่ถ้าคันก่อนหน้านี้มันจะเป็นม้าตัวเล็ก เนาะอันนี้ม้าม้าสีโครเมียม เห็นสามสีเลยวันนี้นะ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีดำนะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะจะมีเวอร์ชันนะคะวิกเตอร์เนี่ยเขาจะมีสองเวอร์ชัน วี หนึ่ง กับ วี สอง ถ้า วี หนึ่ง จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าตัวนี้เป็น วี สอง ไฟหน้า Bi-Matrix แอล อี ดี ค่ะ ล้อแม็กกับยางนะคะ คันนี้ล้อเดิม แม็กยางเดิมนะคะ ล้อแม็กยางเดิม ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนคันด้านซ้ายนะ คันนี้เปลี่ยนยางนะคะ เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กหมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะคะ ขาวกับดำนะ สีขาวสีดำขายดีมากๆนะคะ ถ้าสีขาวต้องเพิ่ม หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับเอเวอเรสต์ถ้ากระบะเพิ่ม เออกระบะไม่เพิ่มแล้วตอนนี้เขาไม่ทำขาวมุกแล้วนะคะเขาไม่ทำขาวมุก ถ้าเป็นสีเหลืองนะคะ ถึงจะเพิ่มหมื่นหนึ่งสำหรับเรนเจอร์นะคะ คันนี้ wrap เป็นหมีแพนด้าเลยนะคะ ครึ่งคัน จะมีหลังคา panoramic moonroof ด้วยนะ สเกิร์ตด้านท้ายแต่ง อันนี้แต่งแต่ค่าท้ายเอเวอเรสต์นะ ไม่แต่งไฟคาเยน แล้วแต่ลูกค้าเลือกบางคนไม่ชอบไฟนะคะ อยากได้โลโก้เอเวอเรสต์เหมือนเดิมนะคะ คือการครอบคาดท้ายเนี่ยเขาก็จะครอบตัวเดิมเข้าไปนะ ไม่ได้ถอดตัว เอเวอเรสต์ตัวนี้ของลูกค้าออกนะคะ ใช้ครอบเข้าไปนะคาดหลัง ถ้าเราเบื่อเราก็ถอดออกได้นะคะ สปอยเลอร์อันนี้มีติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สเกิร์ตข้างหลังเป็นงานวิกเตอร์ค่ะ ใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เบ้า อ่ารองมือจับนะคะต้องติดให้ทุกคันเลยนะ เพราะบางทีอ่ะเราใช้งานไปเราไม่ได้ระวังบางทีเราใส่ แหวนนะคะ เล็บบางทีเรารีบๆนะคะ ตัวรถเราก็จะเป็นริ้วรอยใช่ไหมส้มใส่ให้ทุกคันนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมี blind spot มาให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีทั้งสองรุ่น เพราะนี้คือสเปคเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างกันแค่สีขาวนะคะ หรือว่าสีดำ ราคาตัวรถไม่รวมแต่ง หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท สีขาวมุกพี่เบิบวกเพิ่มอีก หมื่นสองพัน บาทค่ะ โอ้โห เป็นยังไง อันนี้รถแต่งทั้งนั้นเลยเนาะ เตรียมส่งมอบนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าสนใจอยากจะออกรถกับส้มจี๊ดนะคะ มาที่โชว์รูมได้เลยนะคะ อยากมาทดลองขับนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ มีรถหลากหลายรุ่นนะคะ ให้ได้ทดลองขับนะคะ รถ test drive นะคะ อ่า มาแล้วนะพี่นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เอเวอเรสต์บอกว่า เขารอการแจ้งประกันอยู่นะ รอการแจ้งประกันอยู่ โอ้โห วันนี้ที่จอดรถหน้าโชว์รูมแบบเต็มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าให้ความสนใจมาดูรถกันเยอะมากๆนะคะ ถึงใช้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่อะรถไฟฟ้ามันจะตอบสนองการใช้งานใกล้ๆนะคะ ในเมืองนะ การชาร์จไฟง่ายๆ แต่ถ้าเราจะไปต่างจังหวัด ณ ตอนนี้ส้มมองว่ายังไงน้ำมันก็ยังตอบโจทย์ผู้ใช้อยู่นะคะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม โทรหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะจ๊ะ วันนี้ส้มจี๊ดขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่ๆ ถ้าใครมีคำถามทักแชทข้อความมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ ไปดูคลิปที่ส้มทำก็ได้ ส้มลงเรียวทุกวัน ส่งรูปการทำงานโพสต์ทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีจ้า